สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่กันที่ วัดศรีวารีน้อย นี่เป็นพระอุโบสถ เป็นวัดที่กว้างขวางมากเลยนะครับ นี่ข้างหลังก็จะมี หลวงปู่ทวด องค์ใหญ่ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดู ริมคลองหลังวัดนะครับ เป็นโบสถ์ที่ทำด้วย กระเบื้องหินอ่อน หลังใหญ่เลยนะครับ สวย กว้าง นี่โบสถ์หลังเล็ก เอามา โบสถ์หลังเล็กนี่มีระฆัง สีทอง เรียงรายอยู่ รอบๆ และก็มี เสือน้อย
เหมือนเลยอะ เหมือนเลย ไอ้ลายที่มันเป็นกลีบดอกบัวอย่างนั้นอะ
เนี่ย เนี่ยลายหน้าต่างอ่ะสวยมากอ่ะ เนี่ย
หนูเคยทำอยู่
ใช่
ทำส่งงานอะก่อนจบ
นี่ถ้าไปดูใกล้ๆนะลายเขาเรียกลายกนกใช่ไหม
ตอนจบมหนึ่ง
ไม่ใช่อะลายไทย
ไม่ไม่ไม่กระหนกอีกแบบนึง
อันนี้ลายไทยใช่ไหม
ดอกบัว
สวยอ่ะ
หรือว่าใบอันนั้นวะไม่แน่ใจ มันมีชื่อเรียกอยู่อะหนูหนูลืมละ
สวย เป็นหน้าต่างของโบสถ์ โบสถ์หลังเล็ก อยู่ข้างกับโบสถ์หลังใหญ่ นี่นอกจาก นอกจากหน้าต่างจะมีลวดลายที่สวยงามเดี๋ยวจะพาไปดูเสา น้องอินเสาสวย เสาลวดลาย ลวดลายสวย ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเสือดำอยู่ในวัด
แมว
อย่าเกาคอเขานะ เขาตามเลยนะจะบอกให้
อะไร ใช่เหรอ
มีตัวหนึ่งอะตรงนั้นอะเกาคออะเดินตาม ไม่ห่างเลย เอามา เดี๋ยวจะพาไปดูตลาดน้ำชุมชน ตลาดน้ำชุมชนที่ หลังวัด เสียงที่ท่านได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้คือเสียงเครื่องสูบน้ำ แต่วันนี้ตลาดไม่เปิด พระอุโบสถหลังงาม
พ่อ แมวมันหายไปแล้ว
ว่า ฮะ อยู่นู่นเยอะ มา ตลาดน้ำชุมชนในวันธรรมดานะ เดี๋ยวจะไปดูข้างหลังติด ติดชายคลอง ตรงนี้ก็เป็นสวน พักผ่อนนะครับแต่วันนี้
แมว
พระอาจารย์บูรณะอยู่ ตรงข้ามกันก็จะมีเรือ แล้วก็มีพญานาค พญานาค ต้นน้ำ สวยงาม
ผมไม่ให้จับแหละ
อ่ะ เดินทะลุไป
ศาลานี่เหรอ
นู่นน่ะ นี่ไงตลอดแนวดูดิ
โอ้
นี่คือตลาด
อันนั้นคือศาลา
ทางเข้าเห็นไหมนี่ทางเข้า เนี่ยเดินไปยันหลังวัดทางนู้น เลาะคลองไป
เขตอภัยทานโปรดเมตตาต่อสัตว์
ใช่นี่ไง เอาไก่มาขังไว้ด้วยไอ้สุม
ค่ะ เอาทำไม
กลัวมันหนี
ฮะ
กลัวมันหนี
โอ้ยพ่อ
จบข่าว
เล่นกันเหรอ มีน้ำเยอะจังเหรอ
นี่ ใช่แล้ว
ถ้าเรือวิ่งผ่านนี่คือแบบหือ น้ำจะทบขึ้นมาแล้วมั้ง
วิหอยขึ้นมาเองหรือมีคนตักขึ้นมาคิดว่า
ไข่จุ๊บ อืม ก็ตักขึ้นมาเหรอ
น่าจะมีคนตักไม่มีปลานี่ด้วยข้างล่าง
อ๋อเดี๋ยวพี่ฟองน้ำออก
ปลาดูด ข้างล่างมีปลาดูดนะ ตัวเบลอ
ดูดฝุ่นเหรอ
ปลาช็อกเกอร์
อ้าว
เนี่ยน้องอิน
ปุ๊บลงไปทำไง
ดูเลย มองไปยันนู่นอ่ะตลอดแนวอ่ะ
หอยเต็มเลยพ่อ
อืม ศาลาริมน้ำ คลองอะไรนะคลองบางน้ำจืด ที่ วัดบางฉลงเอ้ยไม่ใช่
ผักตวบสวา
ผิดครับวัดศรีวรีน้อย
ผักตวบสวา
ใช่ตรงข้ามก็จะเป็นบ้านของ บ้านเรือนชาวบ้านนะ
ตรงเสามีแต่หอย หอยจุ๊บ
อืม
ตกใจหมด
สะพานข้ามแม่น้ำไป ชุมชนอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า จะลาจะไปไหนเนี่ย
นี่
มันจะไปกินหอย
นี่ตรงนี้มีควายด้วย ไม่มีวัวผสมอ่ะ
ไปตาม
ควายล้วนๆเลยตรงนี้
แล้วถ้ามีวัวผสมอ่ะ
ถ่ายรูปอ่ะนั่ง ขึ้นไปนั่งเลย
เที่ยวช้างเย็นช้างนั่งรับแต่แขกแบบนี้ชี้ซ้ำอย่าทำนะคุณ
นี่ขึ้นไปนั่งตรงนั้น นู่นนู่นนู่น ที่นั่ง
เจอเพื่อนแล้ว เจอเพื่อนแล้วหน้าตาเหมือนกันเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
โย่เพื่อนรัก อ่ะเขาบอกห้ามฆ่าสัตว์ยิงหนังกระติกซะแล้ว
ต้องดูว่าเขายิงอะไรยิงนกป่ะ ยิงอะไรอ่ะ
นายยิงอะไรอ่ะ
นายยิงอะไรอ่ะ นายยิงอะไร
ยิงอะไรอ่ะ
เอ
ไม่รู้ยิงอะไร
เอ้ยเราก็ไม่รู้ว่าเรายิงอะไรนะ
แต่เก้าอี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
จริงๆอ่ะ
ถ้าเขาขายนี่จะเต็มพื้นที่
อันนี้วัวไม่มีควายผสม
อ่าใช่ เราจะไม่เดินไปไกลกว่านี้นะครับไม่งั้นเราจะเหนื่อย
ของอร่อย
ไหน อะไร ปลา ปลานิล
ปลานิลข้าวคั่วเกลือ
ใช่ ตลาด น้ำ
อุ้ยมันอร่อยมากเลยเนาะ
เนี่ยถ้าเขาจัดนะน่าจะมีร้านค้าตลอดแนว
ใช่
จัดงาน
เด็กดีต้องไม่พูดโกหก ผมไม่ได้ทำแตกนะ
บอลอยู่ข้างหลังอ่ะจะจะ
<laughs> แม่จ๋าทำไมพ่อกอดคนอื่น ไปแล้ว
สวยงาม ยามเย็น
สิบสองชุมชนจังหวัดสมุทรปราการ นี่ไง บ้านอันหนึ่งก็มี
ไอ
ไม่รู้ว่า
เทียนหยด
น่าถึงเรื่องคุณเม็ดอะไร
เขาเรียกเทียนหยด
หนูเคยเอามาทำเอง
เทียนหยด
วัดต้นแบบวัดศรีวลี
อืม เป็นแผนผังนะครับ กระต่ายน้องอินมีป้ายตรงนี้ ป้าย
ก็อ่านแล้ว
วัดศรีวรีน้อย ครับ เราก็เดินกลับกันแล้วนะครับ เต่าตาย หงายท้องอ่ะ
โอ้เต่าอืด ขาชี้ฟ้าเลยอ่ะ น่าสงสาร
สาอะไร คนมนุษย์ตาย เต่ายังตายได้
เอ้า ไม่บอกว่าน้องตายไม่ได้
เนี่ย เขาสกรีนใส่นะ ตรงเนี้ย
ไปวาดหมดแล้วไอ้ลายแบบเนี้ย
ใช่
วาดจะอนาถมาก แมวดำไปไหนอะ น้องแมวหายไปแล้ว ก็ยังไม่กัดเลยโอ้ อะไรเนี่ย
อ้าว
ก็ยังไม่กัดเลยร้องไว้ก่อน <laughs> ก็ยังไม่กัดเลย
บรรยากาศยามเย็น ที่วัด ศรีวารีน้อย
ป้าก็ให้ข้าวหมานกก็มากินด้วย
เป็นวัดที่กว้างมาก
เออเดินจุกอะ
นี่ครับ
ตู้ด้วย
ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถ
ตู้แต่ละวัน
ลานจอดรถ ฝั่งตรงข้ามกันกับวัดก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ
น้องหมาหิวข้าว
โรงเรียน
เขาคุกข้าวมาให้มัน น่ารักอะ อ๋อ ขา
คันนี้หิวมากน้ำลายไหล ไม่ไหวแล้วหิว
ไอ้โอ้ ไอตัวนั้นน่ะมันเดินมาแล้วขามันตกท่อข้างนึง น่าสงสาร
ฉันเองก็พลาดได้นะมนุษย์ <laughs> ไม่ใช่ว่า ฉันจะพลาดไม่ได้ ถึงแม้ฉันจะเป็นสัตว์